ตลาดหุ้นไทยเปิดตัวด้วยการเติบโตที่น่าตื่นเต้น ดัชนีตลาดหุ้นไทยเช้านี้ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าห้า จุด ซึ่งเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ จากค่าปิดวันที่แล้ว และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ มูลค่าการซื้อขายของหุ้นในวันนี้สูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านบาท มีหลายหุ้นที่มีการซื้อขายอย่างเป็นที่เรียบร้อย แต่มีหลักทรัพย์ ห้า อันดับที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุด BDMS ปิดที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท พร้อมกับการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ บาท และมูลค่าการซื้อขายถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบจุดสี่แปด ล้านบาท CPALL ปิดที่ สี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท พร้อมกับการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ADVANC ปิดที่ สามร้อยสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ บาท และเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท KBANK ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ บาท พร้อมกับการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท PTT ปิดที่ สามสิบจุดห้าศูนย์ บาท และเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า บาท แต่ที่น่าสนใจคือดัชนีเซ็ตหนึ่งศูนย์ศูนย์กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่ากับดัชนีหลัก ซึ่งปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสาม จุด เพิ่มขึ้นเพียง สี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุด หรือ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีเซ็ตห้าสิบปิดที่ แปดร้อยสี่สิบจุดสี่สี่ จุด เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีตลาดใหม่ยังลดลงอีกลบ ศูนย์จุดสามสี่ จุด หรือลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราได้เห็นภาพที่แตกต่างกันออกไป และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเติบโตของตลาดหุ้นไทยในวันนี้อาจเป็นเพราะผลของปัจจัยใดบ้าง ความเป็นไปได้อยู่ที่การประกาศนโยบายใหม่ของรัฐบาลการเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติ หรือเป็นเพราะปัจจัยใดอีก อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มีความเห็นอย่างไรกับการเติบโตของตลาดหุ้นไทยในวันนี้